ประหยัดออปชั่นครบไมล์น้อย ปีใหม่สีพิเศษคุณพี่ขาบอกเลยว่าคันนี้ครบจบหมดนะคะสเกิร์ตบอดี้ชุดแต่งเดิมโรงงานเลขไมล์ 27,000 โล รถปี 2023 สีพิเศษด้วย เป็นโฉมฉลามหัวค้อน Amber Head นะคะปี 2023 ได้เป็นตัวรองท็อป ออปชั่นเนี่ยไม่เคยหวงจัดมาให้ครบๆเลย พี่ๆท่านใดที่สนใจคันนี้ผ่อนเดือนละ 8,000 นะคะสามารถดูคลิปเต็มคลิปนี้แล้วโทรมาสอบถามรายละเอียดได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC น้องอันอันทอโต้ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะพบเจอกันอีกแล้วค่ะพี่ๆสวัสดีพี่ๆที่กำลังมองหารถมือสองแบบสายประหยัดอีโคคาร์นะคะวันนี้หนูจัดมาให้บอกก่อนเลยนะว่าคันนี้สุดพิเศษพี่ๆไม่ว่าจะเป็นสีของตัวรถ ปีใหม่ไมล์น้อย ราคาดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงิน เลขไมล์นี่น้อยมากๆ ชุดแต่งบอดี้สเกิร์ตทุกอย่างได้ครบมาจบแล้วนะคะกล้องหน้านะกล้องบันทึกหน้าจอมีมาให้หมดนะคะ เดี๋ยวหนูจัดให้ด้วยนะ ของแถมจะแถมให้เลยนะคะใครที่สนใจเจ้าคันนี้ไม่ควรพลาดนะคะวันนี้นำมาให้ดูหนึ่งคันเป็นรถเข้าใหม่สีพิเศษนะคะ Yaris แฮชแบ็ก5ประตูโฉม Amber Head หน้าฉลามหัวค้อนปี 2023 เนี่ยเลขไมล์ 27,000 กิโลค่ะพี่ๆกับราคา 489,000 บาท จะเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 8,000 กว่าบาท ได้สีเทาพิเศษแบบนี้ไปใช้งานนะคะสีควันบุหรี่นั่นแหละพี่ๆนะคะ ตัวรถนี่สวยมากบอดี้ชุดแต่งสเกิร์ตทุกอย่างมาให้ครบแล้วนะคะไม่มีร่องรอยพลิกคว่ำชนหนักตีลังกาตกน้ำกลับสีกอไม้ไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอน รับประกันโครงสร้างเดิมบอดี้เดิม warranty ศูนย์ยังไม่หมดนะคะเหลือเยอะเลยนะคะคันนี้จะเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 8,000 กว่าบาทรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปี 10,000 กิโลค่ะพี่ๆใครสนใจคันนี้ผ่อนเดือนละ 8,000 กว่าบาทขอรายได้ 16,000 17,000 ขึ้นไป อายุงานเกินปีไม่ติดหวัดแบบติดบุโรมาจัดได้เลย ไม่ต้องหาคำไม่ต้องหาคู่รวม ซื้อคนเดียวจบๆนะคะมาดูชุดแต่งบอดี้สเกิร์ตตัวรถไม่มีร่องรอยใดๆเลยทั้งสิ้นป้ายทะเบียนกรุงเทพนะคะ ได้แบบเลข 3 หลักแบบนี้ไปใช้งานเลยบอดี้แก้มข้างซ้ายขวามาสวยหมดนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนมีไฟเลี้ยวมี daytime มาให้ครบนะคะ กระจังหน้าสวยๆนะฝากระโปรงเดิมโรงงานไม่มีรอยลักยิ้มเลย ในส่วนของกระจกนะคะ จะได้เป็นกระจก part เดิมโรงงานโลโก้โตโยต้านะคะ และติดฟิล์มมาแล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาในตัวนะเป็น LED นะคะ ในส่วนของคันนี้จะได้เป็นแม็กเดิมอัลลอยนะคะ รัดมาด้วยยางดันลอปนะ และเป็นยางพร้อมรถนะคะคันนี้วิ่งน้อยนะ 27,000 โลนะคะรถ 2 ปีนะดิสเบรกคู่หน้านะคะแม็กเดิมไม่มีร่องรอยโช้คอัพซุ้มล้อสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะหนูบอกเลยว่าการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะชุดแต่งบอดี้สเกิร์ตเนี่ยของเดิมจากศูนย์ป้ายแดงเลยนะคะ กระจก part เดิมโรงงานติดฟิล์มมาค่อนข้างมืดเลยนะคะกระจกโตโยต้านะมือเปิดเป็นสีเดิมกับตัวรถเลย ภายในนะคะสวยมากๆในรถใหม่น้องๆป้ายแดงแบบนี้เลยคุณพี่ เบาะหนังนะคะเดินได้มาเป็นสีขาวชุดแต่งคาดมาให้แล้วครบ แผ่นเพจนะคะเลขเครื่องเลขถังตรงแจ้งปีผลิตชัดเจนนะเช็คตรวจสอบได้เช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะหัวน็อตนะคะกริบเงาเดิมๆผิวพรรณสีสันไม่มีร่องรอย ใครที่ไม่อยากไปใช้เงินดาวออกป้ายแดงนะคะใช้เงินดาวแน่นอนพี่มาจัดได้เลยนะไม่น้อยได้รถใหม่ๆน้องๆป้ายแดงเหมือนกันนะคะกระจกออโต้1บานนะคะแล้วก็แมนนวล3บานแต่ว่าเป็นกระจกปรับไฟฟ้า เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตนะคะ กริบทุกฝั่งเลย มาเดิมทุกจุดนะคะ ผิวพรรณเหลี่ยมสันคมเดิมหมดไม่มีร่องรอยคอนโซลด้านหน้านะคะได้มาสวยมากๆแบบนี้เลยนะ สวยมากๆนะคะต้องบอกเลยว่าสวยกิ๊บเลยเดี๋ยวออปชั่นรายละเอียดหนูพาไปลงรายละเอียดฝั่งทางด้านนู้นนะคะ มาดูในส่วนของตอนที่2ด้านหลังนะคะแผงประตูกันก่อนนะ ตัวนี้ติดฟิล์มนะคะด้านข้างมาแบบ 3M นะกระจก part เดิมโตโยต้าแผงประตูสวยๆล็อกเด็กใช้งานปกติอยู่ครบหมดนะคะ เบาะหนังด้านหลังตึงๆคุณพี่สภาพตัวเบาะสวยๆปรับพับเก็บได้แบบ 40-60 นะ นี่นะคะหลังโครงหลังคาด้านบนสะอาดสะอ้านรถมือเดียวนะคะประวัติศูนย์แท้นะคะเอาไปใช้งานกันได้เลย 489,000 ได้รถปี 2023 มีจุดชาร์จ USB มาอีก2ตำแหน่งด้านล่างนะคะ สวยมากๆนะดัมเบรกด้านหลังแม็กเดิมอลลอยไม่มีร่องรอยชุดแต่งบอดี้สเกิร์ตไฟเบรกทับทิม นี่ของจากศูนย์ท่อคู่ท่อหลอกเนี่ยนะก็มาจากศูนย์ชุดแต่งเขาจากศูนย์เลยนะคะแบตโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบกล้องถอยเดิมโรงงานกระจก part เดิมไฟท้ายเป็น LED ไส้ฮาโลเจนนะคะ นี่ กระจก part เดิมติดไลท์ฟ้าไล่หมอกมาให้นะอันนี้คือหล่อมากๆเลยนะปกติเนี่ยเป็นของศูนย์นะถึงจะได้มานะคะถ้าซื้อเองเนี่ยแพงนะชุดแต่งนี้ไม่ต่ำกว่า 20,000 นะถ้าซื้อเองนะคะอันนี้เป็นของแท้นะคะสปอยเลอร์หลังคามีมาให้แล้วเรียบร้อยคาดเส้นลิ้นแดงๆมา ครีบฉลามเป็น shark fin ให้แล้วด้านบนนะคะ สวยเลยนะไมล์ 20,000 รถเนี่ยประหยัดด้วยนะคะประหยัดสุดๆเลยอีโคคาร์ต้องบอกว่าอยู่ที่ 23.3 กิโลต่อลิตรเลยนะคะ ภายในสวยมากนี่ให้พี่ๆดูก่อนนะคะ สวยและเดิมทุกจุดนะกระจก part เดิมรอบคันไม่มีร่องรอยใดๆเลยทั้งสิ้นนะคะ บอกเลยนะว่าได้ไปในคุ้ม พี่ขับกันยาวๆเลยนะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวตามศูนย์เท่านั้นนะคะนี่จนกว่าจะหมด warranty ได้แบบคุ้มๆเลยนะ เปลี่ยนถ่ายทุกรอบตรงทุกรอบนะคะพี่เข้าศูนย์ได้เลยนะ มือเปิดนะคะเป็นระบบ Smart Entry Keyless เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะกระจก part เดิมรอบคัน เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตมาเดิมหมดเลยไม่มีร่องรอยใดๆทั้งสิ้นนะคะ กริปทุกจุดเลยต้องบอกเลยว่าสวยสวยมากๆนะคะ มาลองขับมาลอง test drive กันก่อนเลยได้นะคะกุญแจเขาจะได้เป็นกุญแจ keyless แบบนี้นะคะ กระจกออโต้นะคะ manual 3บานเนาะแต่ว่าเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับกระจกไฟฟ้ามองข้างเหลี่ยมหัวน็อตซุ้มเสา A ไม่มีร่องรอยนะคะหัวน็อตสวยๆเดิมๆมา QC เดิมจากโรงงาน กริปทุกจุดทุกฝั่งการันตีโครงสร้างเดิม body เดิม ในส่วนของคันนี้เขาจะเป็น Engine Start Stop นะคะ ขออภัยค่ะกุญแจอยู่ห่างนิดนึงนะคะ นี่ แบตเตอรี่ทุกอย่างปกติหมดนะคะ ได้ในส่วนของ นี่ระบบ traction control ล็อกล้อกันล้อสะบัดกันลื่นถลายไฟหน้าออโต้สูงต่ำ พี่มาดูเลขไมล์นะคะคันนี้ 27,422 กิโลเมตรนะ เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมจากศูนย์ตามการใช้งานนะพี่เขาวิ่งไปแค่นี้นะคะเขาวิ่งไปแค่นี้จริงๆนะ สวยเลยนะคะรถใช้งานน้อยจริงๆนะคุณพี่นะคันนี้ก็น่าจะโดน ยึดนะคะผ่อนไม่หมดประมาณนี้นะคะนี่ พวงมาลัย multifunction เป็นหนังเดิมโรงงานนะคะคุณพี่ก็สามารถรับโทรเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลงได้หมดนะคะ หนังเดิมสวยเดินด้ายมาสีขาวแอร์ออโต้นะคะมีลมเย็นแอร์ออโต้ลมเย็นมากๆและที่สำคัญปรับอุณหภูมิของพัดลมได้ปรับอุณหภูมิแอร์ได้ สวยครบจบไฟฉุกเฉินเขาอยู่ตรงนี้นะคะใช้งานปกติ แล้วก็จอกลางเขาเนี่ยถ้าโฉมเนี้ยเนาะมันจะยื่นออกมาจากตัวคอนโซลแบบนี้นะคะพร้อมกับระยะถอยจอดของกล้องด้านหลังให้นะคะ ขึ้นเซ็นเซอร์ให้แบบนี้นะก็รองรับในส่วนของ Android Auto นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ USB เล่นได้หมดเลยนะคะตั้งค่าทุกอย่างได้หมด นี่บลูทูธ USB วิทยุ FM AM CD พี่ๆสามารถกดใช้งานเล่นได้เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลงนะได้หมดเลยนะคะเชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้นะคะก็จะมีในส่วนของช่องเก็บแก้วน้ำวางแก้วน้ำเกียร์ออโต้7 speed นะคะแอร์แบ็กมีให้อยู่แล้วรอบคัน7ใบนะคะสำหรับคันนี้ ไฟเก๋งเป็นไส้สีส้มนะคะเป็นไฮโดรเจนแล้วก็กระจกนะคะมีมาให้ในที่บังแดด2ฝั่งเลยอ่ะมีร่องรอยนะคะการเจิมมาเล็กน้อยนะตรงนี้แต่ว่าถ้าปิดกระจกก็มองไม่เห็นนะคะ แอร์แบ็กรอบคันเลยเสา A เสา C นะคะ7ใบนะ แอร์แบ็ก7ใบนะคะคู่หน้ามีมาให้ครบ นี่เบาะตึงเลยนะคะสวยมากพี่ๆคันนี้น่าใช้งานนะเป็นรถสายประหยัดนะตรงนี้มีปุ่มชาร์จ power outlet มาให้พร้อมกับตำแหน่งของเบรกมือและช่องด้านในก็มีช่องเสียบนะคะในส่วนของ USB มาให้เก็บสัมภาระได้ เกียร์7 speed นะคะ Super CVTi นะคะ สวยพร้อมใช้งานนะพี่ๆเดี๋ยวหนูพาพี่ๆไปรับชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์ด้วยนะคะคันนี้เพิ่งเข้าใหม่มาเมื่อวานก่อนนะคะวันนี้หนูเอามาถ่ายให้ดูตัวรถก็ยังไม่ได้อาบน้ำทำสปานะว่ารถสวยอยู่แล้วไม่ต้องเก็บงานอะไรเพิ่มเติมล้างขั นะคะทำความสะอาดเท่านั้นเลยนะนี่หน้าหล่อๆ Amber Head แบบนี้ชุดแต่งครบจบนะคะในคันเดียวพี่ใดสนใจทัก inbox มาสอบถามได้ เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องยนต์กันค่ะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์ค่ะพี่ๆคันนี้ก็จะได้เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมโรงงานใหม่กริบเลยนะคะเป็นเครื่อง Super CVTI เนาะสำหรับตัวเกียร์เกียร์เป็นเกียร์ Super CVTI สำหรับเครื่องนะคะเป็น VVTiE นะคะตัวนี้ก็จะได้เป็น 4 สูบ 16 วาล์วนะคะเครื่องยนต์ 92 แรงม้า 109 แรงบิดนิวตันเมตรนะคะต้องบอกเลยว่าประหยัดสุดๆ 23.3 กิโลต่อลิตรนะคะแท่นเครื่องหัวน็อตแห้งสนิทเลย ไม่มีคราบน้ำมันไหลรั่วซึมนะคะในส่วนของหัวน็อตคานนะคะตัวไฟด้านหน้า ไฟหน้าเดิมโรงงานไทโคอิโตะนะคะพี่ๆสวยกริบแล้วก็นี่นะคะผิวพรรณเหลี่ยมสันคมมาเดิมหมดเลย ไม่มีร่องรอยนะคะฉลากคำเตือนทุกอย่างอยู่ครบกิ๊บล็อกกิ๊บน็อตไม่มีโดนงัดโดนแงะนะคะ สายพานนะวิ่งน้อยอยู่แล้วนะอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานอยู่แล้วนะคะคันนี้เข้าศูนย์ maintenance ทุกรอบนะคะ maintenance ตรงนะแบตเตอรี่นะคะของเหลวเราดูแลให้อยู่แล้ว แต่ว่าคันนี้เนาะรถปีใหม่ warranty ศูนย์ยังไม่หมดหนูขออนุญาตไม่เปลี่ยนของเหลวให้แล้วกันพี่สามารถเอาไปเข้า warranty ศูนย์ต่อได้นะคะ ถ้าเปลี่ยนแล้วมันจะขาดเลยนะ ถ้าเปลี่ยนนอกนะคะ หัวน็อตกิ๊บกิ๊บเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงสปอร์ตเมดอาร์หัวน็อตไฟด้านหน้า สภาพสวยสภาพเดิมไฟหน้าไทโคอิโตะคานรูกลมสวยๆ ไม่มีร่องรอย แผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพ 100%ไม่มีตกท้องช้าง ไม่มีแตก ไม่มีหนูกัดหนูแทะ หัวน็อตนะคะ ฝั่งนี้ กิ๊บทุกฝั่งคุณพี่ขา ด้านในด้านนอกนะคะ ปั๊มเดิมโตโยต้านะคะคันนี้สติ๊กเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบนะฝากระโปรงบางๆเดิมๆสปอร์ตเมดอาร์รูกลมสวยๆนะคะ ซีลนิ่มๆ จิกเป็นรอยเล็บแบบนี้ของเดิมแน่นอนนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะเจ้า Yaris นะ Amber Head นะคะปี 2023 สีควันบุหรี่นะสีพิเศษคันนี้นะเลขไมล์27,000 กิโลรถปี 2023 นะคะมือเดียวคุณพี่นะรถประวัติศูนย์นะคะสภาพสวยเลยนะคะ 489,000 เท่านั้นฟรีดาวน์จะเต็มผ่อนเดือนละ 8,000 กว่าบาทนะมีบริการวิ่งเซ็นทั่วประเทศนะคะ อยู่จังหวัดไหนก็ตามพี่ๆปริมณฑลต่างจังหวัด อีสานออกเหนือตกใต้ มีบริการวิ่งเซ็นให้หมด มีบริการส่งรถสไลด์ให้ พี่ๆสนใจทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดตัวรถได้ ไมล์27,000สีนี้มีคันเดียวปี 23 ด้วย และเป็นตัวรองท็อปออปชั่นครบแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจทักเข้ามาได้เลย เบอร์และไลน์ด้านล่างน้องอันยินดีให้บริการ พี่ท่านใดเนาะสนใจนะคะติดต่อเข้ามาสอบถามได้สำหรับวันนี้หนูฝากไว้ด้วยนะคะกับ Yaris นะคะโฉม Amber Head คันนี้ฟรีดาวน์จัดเต็มได้นะคะไม่ต้องใช้เงินออกรถ ใครสนใจนะทักเข้ามาได้เลยค่ะ มีผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาพี่ๆไปแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ